กิเลสนั้นเราสะสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน หนา นะ หนามาก ปุถุชนนะคนหนาคนหยาบก็คือกิเลสมันเยอะนะ กว่าจะค่อยๆขุดออกมาได้นะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย มันเริ่มตั้งแต่เรา ต้องรู้จัก เลือกคบคนนะ นี่เป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญเลย ถ้าเราคบคนชนิดไหนเราก็มีแนวโน้มจะเป็นคนชนิดนั้นนะ เราคบคนไม่ดีนะก็พาเราไม่ดีไปด้วย ก็ต้องรู้จัก สังเกตให้ดีนะ อย่างจะชอบใครสักคนนึง ดูให้ดีๆเวลาจีบกันใหม่ๆก็ใส่หน้ากากเข้าหากันนะไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นไงต้องสังเกตนานๆถึงจะรู้ จะหาแฟนก็หาที่ มีศีลมีธรรมนะเสมอกับเรา สนใจ รักษาศีลเหมือนเหมือนกันนะ สนใจเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเหมือนเหมือนกันใน ชีวิตครอบครัวมันก็จะมีความสุข นี่ถ้ามีไปแล้วนะ ก็พยายามชักจูงกัน ไม่ใช่ให้เขาชูจูงเราไปในทางต่ำนะเราก็พยายามจูง ครอบครัวเราให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นไป